สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองน้องครีมเนาะมื้อนี้ ครีมสี มาเฮ็ดเมนูหมกฮังมิ้มพี่น้องสิมาเฮ็ดเมนูหมกฮังมิ้มเนาะพี่น้องคือแม่ยายดีมไปเอาฮังมิ้มมานี่นะ คลิป คลิปเอาฮังมิ้มนะอยู่ซองแม่ยายดีมเด้อพี่น้องมาเบิ่งคลิปครีมเฮ็ด <laughs> บ่เคยบ่เคยกินจักเทื่อ ไปเอาใบตองพี่น้องเพื่อนสักขัน เห็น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 ยังอยู่บ่ข้างหลังนะ ขอได้ใบตอง
มาขอใบตอง น้ำยาคัน
ใบตอง
นี่
หมูข้างมิม
หมกห้างมิม
ย่ามี กำลังสิไปเอาได้พี่น้องได้แล้วนี่
เอาตัวอันมันสอนในเด้อลูก
มันหอนน้ำนี้ใส่ครับ เอาแบบเลยวะ
เอาตัวเอาถ้วนหนึ่ง เอาถ้วนหนึ่ง
เอาเถอะเอาตัวนี้บ่แม่
บอฮะเอาตัวมันตำดีกว่า
นี่นี่นี่
เออ พ่ออยู่บ่ซ้ำ
โยมีแต่ก็ใบใหญ่
เออเออเอา ห้างหนึ่งพี่น้องห้างมิม
เรียกไหนเบิ่งเนาะ อันตัวของอันไม่ยีดีไปเอานะแม่ ใบตองนี่เนาะใบตอง ห่อข้าวต้มก็ได้เฮ็ดบักเบ่งก็ได้ใบตองนะแต่หลายอย่างเอาตัวนี้แม่
ตองเยคันเด้อนี่
ตัวนี้บอก
อ้าว
ตัวนี้นะ
เอาตัวได้ก็ได้
ส่วนหนึ่งก็จะเอ่ย เคี้ยวสดงดงาม หาส่วนหนึ่งว่าห้างหมิงบ่ได้ไงเนาะ ปัก
โอ้ยง่วงกับมามันเขาไม้เลย เขาไม้มาแล้วพี่น้อง <laughs> เขาไม้น่ะเพิ่นอยากไปเสื่องแล้วมันแน่ตัวน้อยน่ะอยากไปเสื่อง <laughs> น้อยกระเดได้พี่น้องน้อยกระเด
ใส่บะควงสิไปเอาอันนั้นนะ
น้อยตึกตักน้อยตึกตักเอาขืนเนาะมันกินได้ลูกเฮ้ยเฮ้ย ง่วงกับมาพอดีนี่ ง่วงกับพันบ่อยใหญ่ได้พี่น้องเด้ เพิ่นมาแล้วง่วงเฮ้ย เขาแรงเขาแรงเขาแรง แรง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  เป็นได้ ทำไม้ทองบ่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แรงละแรงแรงแรง เมื่อก่อนหาอะไรง้อเขาคอก่อน โอ้เจ้าขี้ม
แม่พี่น้อง <laughs> จะเข็ดเบีย
ตัดก้นหอยเช็ดออมหอย
หอยจูบนี่เนาะคือหอยจูบเอามาใส่นี่
ตัดก้นแล้วก็จูบ ตัดก้นแล้วก็จูบด้วยพี่น้อง หอยจุ๊บ
หอยจูบ
ตัดก้นแล้วก็จูบหัว
แสบด้วยพี่น้องออมหอยจูบ
ตัดก้นออกก่อน
มีหั่งมุกหั่งหมิ่นน้ำหนักอันนี้เนาะเมนูเฮาหลายอย่าง
ตัดก้นที่แตก ตัดไปตัดมาเขาตัดมือจะคล้องคือสิไว้น่ะ ได้ห้าง ไฟไปหาน่ะห้างมีพี่น้อง
โอ้โห
เจ้าคิวเนาะ
จะคอยไปหา
นี่กะใบตองเอามาเรียบร้อยนะจ๊ะ
นี่ห้าสิมาเห็ดแต่เขาบอกเคยเห็ดแต่ว่าเจ้าคุณคอยสิ
ทำไมเรื่องมุกห้างมิมนะ
ไป
ไป หมกฮังมิมนะจ๊ะเบอร์สิบน้องครีมคิวดกหนึ่งเก่าเลยพี่น้องเลขออกสิบเก่าได้ครีมวางนะข้างล่าง
เออได้ยิน เอฟ ซี ว่าอยู่แต่ก็ไม่สนใจเศร้าละซื้อเลขนะเป็นคนดี
แมนว่าแมนว่า น้องพี่น้องห้างมิมห้าง ถ้าสีอัน
นี่มาทางช้อยไปบอก
นี่เนาะพี่น้อง หนึ่งเขาอยู่ตะเวนกับกำลังคิดตกดิน
นี่
พี่น้องตอนนี้เจ้าครีมเป็นสวยใบตองแล้วเนาะเมื่อกี้พิษผาทางเทคนิคลืมกดพี่น้อง
ไว้แหงพี่น้อง
กำลังเห็ดหมานะ
ลืมกด
เห็ดหมาไปให้แม่ยายอิง หมาพี่มาทัวหมาหมาพิการ หมาพิการทางอันนี้ เนี่ยพี่น้อง
ไอ้มันคนอยู่สูงเรามันคนต่อยตาม
อันนั้นไหมไปให้แม่ยายอิงเด้อขี่หมา <laughs> ขี่หมา
อ่อนหอนที่เรามันนี่นะ
เอาไปอิงนะเกี่ยว
หนึ่งขาวท่านซุกสำนัก นี่น้องฮังหมิ่มเฮา
หนาหนาสักครีมคือหมิ่มมาเลยพี่น้อง หนาฮักกับหมิ่ม
เดี๋ยวจะไปตอกหนักกันนี่แหละ อุ่นไปตองให้มันแบบอ่อนๆบ่แม่บ่ให้มันแข็งเนาะบ่ให้มันกรอบ
คือบอกเอาหมดหางเนาะก็ไปจีบมันเลย
มันหน่อยบ่แม่
ตัดเอาหางมัน
นี่เนาะเข่า หนึ่งเข่า ไปหนึ่งอะไรเนี่ยครีม ใครมาบ่ถือ รักเครือข่าย แล้วเป็นกันว่าตกดินพี่เนาะ
ห่อนแท้พี่น้องบ้านพี่น้องห่อนอยู่บ่
โยมมาคืนนี่ไพ่ดาวขึ้นแต่แท้ จะสิตาย
ห่อนดีน่ะ โอ้หายพ้นตกเลยเนาะ
ฝนบ่ตก
เกิดเป็นได้อยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่เนาะ
อืม
พี่น้องตอนนี้เซาครีมกำลังสีมุกเนาะอันนี้ อันนี้เขาจะเอิ้นว่าหัวหนามเนาะ
หัวใส่ต่อ
เอาเด้หัวหนามเพิ่นเนาะพี่น้องเนี่ย
เอาน่ะเบิ่งเบิ่งสิมึงนะ
หัวหนามนิ่มเนาะเคียมกินลูกหัวหนามบ่บ่พี่น้องเอฟ
ไม่ได้ว่ามันตอด
ซีบ่
มันมีอยู่
อู้หนามมันน่ะกินลูกเคียม
มันมีอยู่
นี่ตัวเนาะ ลองมัน
พี่น้องแต่หัวหน้ามัน
ลองมันครบมือเอาทั้งขางมันตัว
เด็กเห็นบ่หัวหน้า
อุ้ยพี่น้อง
หัวหน้ามันก็โมกนะ
บ่มันสิย่อยแม่
มันหวานกว่าความหักกูนี่นะ
ย่อก็ย่อ
หวานกว่าความหักสักทีบังแน่พี่น้องน้ำน่ะมึงสิสิมึง
อย่าถิ่มเลยถิ่มเด้อ
เบิ่ง
อืม
เอาใส่ถ้วยลูก
ซีมให้บ่
เสียแพงเด้อ
อันนี้ใส่ถ้วยว่า
เฮ้ยเฮ้ยแม่เพิ่นตอดตะเคีย
อ่ะ
เป็นไงเคีย
หัวหน้ามันใส่ถ้วยว่า
หวานกว่าความหัก
กินแล้วคิ้วคิ้วแบบอันล้นได้แต่ว่า
อ่ะ
เคียม
เอาหมก
กินแล้วคิ้วล้น
มุกมุกเลยพี่น้อง
เอามุกเลยเกี่ยวแล้วว่ามันตอดมือ
มันหน่อย
เออเนาะใบตอง
มันบ่ตอดดอก
ใบตองมันก็เตรียมไว้แล้วเนาะ มาเบิ่งสีมือกันมุกสีงาม อยู่บ่
อ้าว
แม่นบ่แม่อ่ะ
เราบอกอำหีบมัดมัน
ลูกไม่เลี้ยง มุกบ่เป็น
บ่ได้พัวหรอก
นี่
คิดว่ามุกใหญ่ใช่ไหม
แม่มันหนีด้วยจ้ะนะถ้าอยากมันลนอันนี้แม่มันหอก
อ่ะ
นี่วิธีหนีพี่น้องนี่
ถ้าบ่ได้ปรุงให้เนาะแบบมันแบบ
หนีบตูดซ้าย
หนีบตูดอ้อ
เอามัดมันมัดไว้
แม่มันบ่แตกหรอก
บ่แตก
แตกสลา
แล้วถ้ากลับไปปีกไปมุก
ย
มุกสีเทามุกเดียว
มุกใส่
ค้างค้างใส่ได้
มุกใส่ไพ่
แล้วมันก็หอมกลุ่มกลุ่ม
อันน้ำมันมุกอยู่บ่แม่ น้ำมันเอาไว้กินซะ
ได้ไหมคะบ่เคย ถ้ากระเห็นจะพาเห็ด เพราะว่ามันบ่มีหาง
แซ่บแซ่บพี่น้องกินแล้วมันหอม
ห้าวก็ให้ไก่สิเคยกินได้ไหม ใส่ใส่เขียม
ห้างมีมีตลอดมีทุกปี แต่ว่าส่วนมากคนเบิ่งบ่มักเอาเพิ่นได้มิ่มเอาแต่เพิ่ง
อยู่ว่าไทยนะ
เขาจะเอาเผิงบ่
เพิ่งหนักกว่าหนึ่งสี่ร้อยพี่น้อง
ใช่เขียวงามขึ้นหน้าตาอยู่บ่สีมือไปนะไม่เรือ
อืม
อ้าวไม่เรื่องสวยหนีบเด้อันนี้โอ้โห
อ้า
มึงเสียพี่น้องเบิ่งหน่อย
เบิ่งน้ำดูให้เพิ่นเบิ่งน้ำบี
คิมบีดูบีทั้ง
ว่าสิกินนะ
เบิ่งน้ำนะบีให้น้ำให้เพิ่นเบิ่ง บีดู
กัดด้วยเกียวให้มันกัดปาก
เออบีหลายเติบดู
เออบีด้วยว้าน้ำย่อย นี่พี่น้องมันหวานนะ ไม่จะกินไหนพี่น้องมึง
ทางอย่างเป็นวัดทางอย่างไข่
หวานแห้งบ่
ดีมมันอ้ำบ่ตอดหรอก
หวานกว่าลูกอมก็ผมนี่ละเธอ
อืม
หวานแทนนี่มา
กินกับเขาเลย
อืมเอามาเผามันเนี้ยมาจับมันเกี่ยว เห็นนะ ป้าพี่น้องแนะนำความหวานอ่ะ ห่างหนามเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มุกเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้กำลังสิค้างแม่ไพ่ว่าให้เป็น
บ่
ไก่ต้อง
ค้างกะ นี่
นี่
เด็ก มกมิมแล้วพี่น้อง ข้างข้างข้าง ข้าง
อันนี้หอย
ข้างข้าง
แม่เทเลยเอามากินเลย
สีออมหอย
เออ
<laughs> ออมหอยพี่น้องบ้านพี่น้องเคยกินอยู่บ่ออมหอยสิพักนั่งเลือด
ออมหอย นี่น้องเขาค้างไง
อันนี้ค้าง
มกใหญ่เติบข้างเลย
เด้
เออนี่นั่นพี่น้องไผ่แดงๆงามแรงแรงจ้า หอยจูบ ใบผักบัว แม่มันบ่หมายบ่
อ่าพี่ทำไม
ดูทำอื้อ
ไฟแห้งพอ
เอาออกอีกท่านนะ
เอาทานออกก่อน
<laughs>
พี่น้องเอาทานออกก่อนมันแห้งแห้งแห้ง เดี๋ยวนี่สิออมหอยอยู่พี่น้อง ออมหอยกินเละเลยพี่น้อง
ประมาณเจ้าหน้าที่แม่นสุกนะ
หอยธรรมศาสตร์อ่ะ
แม่ ประมาณเจ้าหน้าที่แม่นสุก
เออจะมา ไฟแห้งแล้วมันกัน
นี่พี่น้องมุก
แห้งพี่น้องเอ้ย เออ
แม่มันหัก
เออคอยคอย
อ้าวบอก
ไฟแห้งไฟแห้ง
แห้งเกินจ้ะ
เอาออกอีกบ่
มาเอากินลูกมันบอก
เออเอาออกอีกบ่ ปีนคืนอีกเออ
นั่นเหรอคะจัง
เอออันยังคืนอีกลูกเออ ไฟมันแห้งโพด
โอ้ยเป็นแบบขั้วบ่ยิ่งบ่แย่มันเป็นคนนั้นหรอวะ
ไอ้นิวเจ็บปากเนี่ย
มกมีไปเอามีอู้พี่น้องเอ้ย
แม่มันหักอะ
คอยปีนเข้าไปก็มา หอมมาแล้วพี่น้อง หวนหาวหวนหอมเลย
ทานอยู่อะ ทานอยู่อะพ่อเป็นลูกไผ่แม่จะได้อยู่
<laughs>
อีเมลเราว่าห้ามลูกเคยเนาะ
หาลูกเคยอยู่ไทยอะ
สองเคย
<laughs> เคยอยู่ไทยเด้อพี่น้อง
อยู่หน้าก็เอาเนาะ
โอ้ยกินหอดเด้เนาะกินหอดผู้ กินหอมพี่น้องอยู่ปะคอง
เอา
นักหับพี่น้องนักหับ
มาเลย
ปานทองเด้
บ่ได้ออกอยู่บ่
นักหับได้พี่น้อง
ได้แม่เข้าแม่มาสิ
ทีมได้ปะ
ปานทองใหญ่แล้วบ่เนาะ
บ่ออกอยู่ บ่ออกอยู่
โอ้เป็นบ่าวได้
อืมมันเปื่อยอืมมันเสร็จ
สบายดีนะลูก
บ่ออกอยู่
อร่อยกวางได้มั้ย
ปานทอง
สบายดีไหมบ้าน
มุกดิ่มไผ่นะ
บ่าวพวก
อืม
แม่ซุกเดี๋ยวจ้ะแม่
อ่ะ อ่ะตอดปากเด้อ
อื ม
แม่มันซุกเดี๋ยวจ้ะ
อร่อย
อ่ะ
อืม
พ่อแหละจงแม่พอกินแน่
มันแสบนะของแสบ
มาเนี่ย
แม่ซุกเลยจะว่าพี่
ปันเอออ่ะอ่ะบ่บ่บ่
แม่ ซุกเลย
เบิ่งสิเบิ่งอันปิ้งนี่ลูก
กัดเอาเลย
อย่าไปก่อน
โอ้ทุกคนกัดกินพี่น้องเนี่ย
ไป
หัวหน้ามันสิหมดแล้วป้าพุ่นน่ะ
พี่ พ่อแล้ว
บ่าวพวงกินน่ะมื้อเนี่ย
โอ้ยมันย่อยนะมันเสร็จเอา
อืม
คำสุดท้ายเด้อเด้อ
มาเสร็จ มันย่อยตูมก่อน
หาม ตรงเอาปากตรง
พี่น้องเอาเบิ่งอันนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตก โอ้หมายมาแล้วอ่ะเอาออก
ซุกเลย
สุกแล้วสุกแล้วอ่ะ อ่ะมาให้พี่น้องเบิ่งดูป้ามึงเนี่ย
ไข่ก่อนไข่ก่อน
สุกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว
ป้าแหละ
เดี๋ยว มาเบิ่ง
มาเบิ่งมาเบิ่ง อ่ะ โอ้แม่ จะแสบแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง
ไข่ดู ไข่พี่น้องเบิ่งเนี่ย อ่าหอมแหละพี่น้องเอ้ยเนี่ย หอมแล้วหอมแล้ว ว้า อะไรคือเป็นนี่พี่น้อง
จักแหละ ไหนบอก
อ่าดิมันใหม่
<laughs> เดี๋ยว สุกมาเห็นอี
พี่น้อง
อันเด้มันก็เป็นแบบนี้แหละ
แม่
บ่พี่น้องอันเดียวมันก็เป็นสีนี่แหละ
วะ
แม่แม่แม่มันตาย
เดี๋ยวลูกมันน่ะ บ่แม่นแม่นตายลูกมันแหละนี่กินลูกมันน่ะเอาซีมดูซีมพี่น้องเบิ่ง
หมูเปียกหอมกูเพิ่มบ่แม่
อันเด้ลูกมันก็ลูกมันก็ขึ้นมาเด้
กินดูกินน่ะเพิ่นเบิ่ง
พี่
เด้
เออ เอาของมากินเหรอวะ
เอาค่ะเมื่อกี้ใส่เกลือ ไม่ใช่มาจักสูตร
เออ
มีแล้วบ่เคยกินหมี่จักเทื่อ เคยกินแต่หมัก
มันสูงค่ะพี่น้อง
ลอยลอยลอย
แย่อุ้ยลูกมัน
ได้โตมัน
ตัวลูกมันเนี่ยเห็นบ่เคยขายลูกเผิงเนาะ ลูกโตกับใหญ่กว่านี้ กันทองหอมพี่น้องเนี่ย
นี่แม่ฮะแมนอ๋อเบิ่งว่าแม่
จ้ะ
ก็ขาวนะ
แม่มันเด้อลูกมัน
บอลูกน้อยมันบ่อยนะ
อืมลูกมันเออแม่มันได้เดียวอ้าแม่เพียมันหลายเดี๋ยวมันเนี่ยนะ
ลูกแก อืมเดี๋ยวพี่น้อง
แซ่บแซ่บอ่ะกินดู ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
อ้าวไม่เคยกินอาหยาดเนื้อ ไป กินหรือกินก็เป็นอร่อย
หมกมิมมากินนะแม่ว่าไง กินฮักมาฮักมิมเด้อพี่น้อง
อร่อยมากมาก
แซ่บแซ่บอยู่ของเกี้ยง
แซ่บแซ่บแซ่บเนี่ย เนี่ยมากินแม่เอ้ยเนี่ย
แซ่บอยู่นะ
เนี่ยมาลองก่อนเนี่ย
อ่า
ยอดแจ่วละ
แซ่บ
แซ่บ
ก็แบบลูกเผิงเลยหอม
แม่ เนี่ยคล้ายๆลูกเพิ่ง เนี่ยแซ่บบ่
อืม
เออเท่านานี่สิไปเอาอีกคนวะ
อืมให้ก็ให้ก็
คือว่าเอาหนังใส่น้ำเนาะใส่หัวหนังเนี่ยหวาน
ฮะ เด้หัวหน้ามันห้ามกาดกินเลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องกินเบิร์ด
มาเนี่ย มันกาดหัวหน้ามันเนี่ยหน้ามันน่ะ
อืม
เนี่ยห้างมิม
เอากินไหม
เอาไว้อ่ะ
แบบเด้อพี่น้อง อันต่อไปออมหอย ออมหอยจูบเนาะแต่สำหรับคลิปนี้สิโจ้ไว้สนิทก่อนเด้อพี่น้อง พอกันมาคลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ๊ายบาย
กดไลค์
บ๊ายบาย
กดไลค์ไปไหมหัว ไปเพียงไปหัวสิค่าย
ไปยีหัว